ดูแลเทลหน่อย <laughs> ขอบคุณที่ดึงผมมาให้ค่าเทลนะครับ โอ๊ย นี่แน่ pjy Gamer เสนอตอนลงแรง wukong เจอ tel annas ผู้น่าสงสารไม่มีใครช่วยเขาได้เลยหรือให้เสียบภาษาไทยโดย ลำโพง คิวเลนนายลองเดินผ่านตรงนี้สิ โถ่เอ้ยเดินทางปลอดภัย ยังไงมันต้องเอาคลิปยังไงมันต้องเอาคลิปตัวเล็ก ไม่เอาด้วยเหรอโอ้ย
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย
อ้าวเปียวไม่มีโล่ก็ โอมาเดวา มาแล้ว หมูชิ้นเดรุ หน้านี้
เกมนี้มันลำบากอย่างวะ
อ้าวแตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้
ไหวไหมคิดว่า แจ็คซูนแม่นอยู่
ได้อยู่ได้อยู่พี่
ดูน้ำเพจครับ ปวดเลยเหรอวะ
ไม่ได้หัวกูโดนแช่เฉย
ใจเย็นใจเย็นออกมาก่อนออกมาก่อน มันเวเลสอะ ฟึม
ไหนได้ได้เนี่ย
เฮ้ยเตียวเซียน เราไม่ต้องหนีขนาดนั้นหรอกจริงๆเราทุบเธอไม่ได้หรอก ขอบคุณที่ดึงผมมาให้ค่าเทลนะครับ นั่นเอาต่อจริงๆแล้วนะ ระวังคิวเลนมาปิดหมดแล้วเนี่ย คิวเลนอยู่กลาง เฮ้ยคิวเลนอ้าวมัน
เอ้าเนี่ยมันมีนั่น
An ally
ตายเหรอ
defeated.
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
An enemy has been defeated.
อ๋อไม่ได้
<laughs> เฮ้ย
บ้า นี่
เรียบร้อย
เกิดนะ
ขจัดไป3แล้วเหรอ
อะไรนะ
คิวเป็นกดเกิด
โอเค มึงคิดว่ามันจะไปข้างบนหรือข้างล่างวะ
อ่า
เฮ้ย มันเอาคืนโอ้โห
อืม
มันเอาคืนอุ้ยอุ้ยอุ้ย flicker flicker โอ้โห
อุ้ยสวยสวย
ย่อไปเลย โอ้
An ally
เดี๋ยวเซียนถึงขั้น flicker มาจะเอาให้ได้เลย โอ้เอาเยอะจัดๆอุ้ยทีมเราแย่แล้วตอนนี้ ลิงวัดหนัง กอบกู้โลกไงวะเนี่ย จ้าเอ๋สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ยอ้าวหลบได้จ้า แทงก็ทุบนะจ้าจะบอกให้
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
อึดหรออึดหรอ เฮ้ยพอแล้วเพื่อนโอ้โหเอาเยอะเกิน จืบจบจับ อ๋อมาเลี้ยว tel annas สุดที่รักอ้าว <laughs> แก๊กเดินมา โดนกระบองฟาดหน้า ตาย เอากดตายเกิดมาเฉย อ้าวบับปูไม่ได้
ไปไป คิดชื่อได้
โอ๊ย นี่แน่ ลาก่อน รู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ยดึงมา <laughs> ให้ลิงไปฆ่าเทลเนี่ย
Enemy bloodbath.
เดี๋ยวก่อนนะตายกันเพราะเขาตายกันเพราะเขานิดนึง
ทำไมวะ ฝั่งนู้นก็ตายฝั่งเราก็ตายอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหตายกันไม่พักเลย
Had not respond อ๋อสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ที่แจ็คแม่งดึงแฟนทำไมวะ
กูไม่เข้านะวอลเนี้ย ไม่มีอันติ
ได้ได้
เฮ้ยวันเดอร์ เรามีอันติแล้ววันเดอร์ วันเดอร์ ได้โปรดอย่ามองกลับหลัง ได้โปรดอย่ามองกลับหลัง อื้อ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  จุกรูจุกรู จุกรู คิวเลน ทำไมไม่ช่วยเพื่อนคิวเลน คิวเลนคือ
เฮ้ยช่วยไม่ได้
ไม่
กูรักครูดาว
ทำอะไรกันครับนี่ เงินนี่แบบ ไม่นำเท่าไหร่เลยนะ shutdown น่าจะนำแล้วช่วงนี้โอ้โหนำเยอะเลยอะ shutdown ทีนึง น้องกิกซี่ เฮ้ยทำไมคิวเลนเกิดไวจังอะ
ไม่มีใครเกิด
เฮ้ย มันวาร์ปทันเหรอวะ นี่แน่แทงก็ทุบหมดนะ เฮ้ยใครเข้าไปอะโดนจุบจ้าบเรียบร้อยเฮ้ย
ทำไมมันไม่อันตีสวนนะเมื่อกี้มันอันตีสวนได้นะ
ไม่รู้ มือไม่ทัน โอ้ย กูว่าแพ้ชัวร์เลย อย่าให้เทลอยู่คนเดียว ดูแลเทลหน่อย
เดี๋ยวแม่งตายไปห้าเลย
<laughs> ดูแลเทลหน่อยฝั่งนู้น อ้าวเทลอันนี้เขาไม่ได้ทิ้งเราอยู่คนเดียวแล้วเราอ่ะชอบอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย ฮะ บอกว่าอย่าอยู่คนเดียวเลยคืนนี้ เทลอย่าอยู่คนเดียว
เชี่ย
มันอันตรายนะครับ <laughs> มันอันตรายนะครับ มีขออันนี้ต้องขอเลย สวย ขอบคุณครับน่ารักมากเทล ฮึบ โอ้กูว่าน่าจะแตกหมด ถ้ากูไม่ยับยั้งเอ้ยเอาแล้ว
ล้างล้าง
เอาแล้
เดี๋ยวชิบหายเลย
วเหมือนปลาโลมาที่มันไม่ใช่ปลาอยู่ดี ตายซะเถอะโอมาเดวามูชินเดรุ
มึงสนุกอะไรไว้
กูสนุกอยู่คนเดียวกูบอกเลยเกมเนี้ย เอาไงอะ
เอาคองไง
เอาอะไรดี
เอาคองก่อน คองแล้วมังกร ไม่เอาคองเออใช่
ลองกอง คองและลองกอง มาหลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายคิ
เฮ้ยทำไมรีบปล่อยขนาดนั้นน่ะมึง เดี๋ยวมา
เคยเล่นแล้วครับ ก็โยนในระดับหนึ่งแล้วนะเล่นนะ จะมีใครมาหรือไม่โอ้โหมังกรตายห่าแล้ว
ไม่ทำไมเขาทำไมรีบปล่อยอย่างนั้นน่ะ
มังกรตายไปแล้วจังหวะนี้ ทำยังไงกันดี Yeah มังกรตายไปแล้ว มังกร is already dead เอ้ย เอ้ย เอ้ยเออ
ตายเนี่ยโอ้โห
เออก็มาดิเทล annas บอกว่าอย่าขอหมอลำ
ไอ้เหี้ยคิวเลนมันมาฆ่ากูแต่มันฆ่าไม่ได้
อย่าขอหมอลำ เฮ้ยคิวเลนอย่าทำเพื่อนกูมึงอย่าทำเพื่อนกูบอกว่าอย่าทำ สามทางหรือไม่ ไม่ดีกว่า เฮ้ย สปาร์ตัน